สวัสดีครับ ต่อ part สองครับตะกี้ไฟดับครับ ยา ยากาจิเวทนาอติตานาคาตจุปัตนาอัจฉมตาวาพหิทวาโอลาลิกาวาสุกุมาวาหินา วาปานิตาวายาทุเลสเกวาสัพพะเวทนาเนตังมะเนโซหามัสมินาเมโซอัตตาติเอวเมตังยถาภูตัง สัมมัปปัจจยทัตถพัง ยากาจิสัญญาอติตานาคาป ตาปัจจุปัตนาอัจฉมตาวาพหิตวาโอลาลิกาวาสุกุมาวาหินตา วาปานิตาวายาทุเรสเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะเนโซหามัสมินาเมโซอัตตาติเอเมตังยถาภูตังสัมมัปปัจจยทัตถพัง เยเกจิสังขาราอติตานาคาปัจจุปนาชมตาวาปิทวาโอลาลิกาวาสุกุมาวาหินาวาปานิตาวาเยทุเรสเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะเนโซหามัสมินาเมโซอัตตาติ เอวังเมตังยถาภูตังสัมมัปปัจจยทัตถพัง ยังกิจิวิยานังอติตานาคาตาปัจจุปันนังอัจฉมตังวาภหิทวาโอราลิกังวาสุกุมังวา หินางวาปานิตังวายันทุเลสติเกวาสัพพังวิยานังเนตังมะเนโซหามัสมิ นะเมโซอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัจจยทัตถพัง เอวังปัสสะภิกขเวสุตวาสุริอริยสาวโก รูปัสสมิงปีนิพินทันติเวทนายปีนิพินทันติสัญญายปีนิพินทันติสังขาเรสุปีนิพินทติวิญาณาน วิญาณสมิงปีนิพินทันตินิพิทังวิรัชติวิรคาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตมิติญาณังโหติคีนาชาติวุฒิตังพระหมจาริยังกตังการณียังนาปะรังอิทัตตายาติปชานาติติอิธมะโวจะภควาอัตมนาปจวัคคิยา ภิกขุภควโตภาสิตังวินันถุงยิมัสมิจจปานะเวยากนัสมิงปัญญมเนปจวัคคิยานังภิกขุ หนังอนุปทายะอาสะเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ สิบสี่บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกเปวัตโถสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสักเกนะสัทธิมปจามัตติหิภิกขุสัตติหิสเปหิวะอานันติหิทัสหิจาโลคาตตุหิเทวตายวิเยนะสันนิปติตาโหติภควตังทัสนายะภิกขุสังฆจะอัตโขจตุนังสุทวาสาวกายิกานังเทวนังเอตถะหะ เอตทะโหสิอะยังโขภควาสักเกสุวิหารติกเปวัตโถสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสักเกนะสัทธิมปจามัตติภิกขุสัตติหิสเปหิวะ อานันติหิทัสหิจาโลกาธาตุหิเทวตายวิเยนะสันนิ สานิปติตาโหติภควตังทัสนายะภิกขุสังฆจะ ยันดูนะมายัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยะมะอุปสังกามิตวาภควโตสติเกปเจกถาภาเสยามาติ อรโขตาเทวตาเสยธาปินามะภรวาปุริโสสมาชิตังวะพหังปสาเลยะปสาลิตังวะพหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวา เสสุเทเวสุอัตระหิตาภควโตปรุตโตตะปาตุอะหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกามันตังอาทาสุเอกามันตังทิตโขเอกา เทวตาภวโตสเกอิมังกทังอาภาสีมหาสมโยภวนะสมิงเทวกายาธรรมาคาตาทาคตามหาอิมังธรรมะ สามยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังติอาโขอปราเทวตาภควโตสติเกอิมังกทังอาภาสีตันตละ ภิกขโวสมาทหังสุจิตตาอัตโนอุชุกามะกังสุสาระ ทีวะเนตานิขะเหตวะอิทลิยานิลขันติปฏิตาติ อตโขอปราเทวตาภควโตสติเกอิมังกทังอาภาสีเจตวาคีลังเจตวาปาริขังอิทะคีลังโอหัจจามะเมชาเตจรัตติสุทาวิมารา จักขุมะตาสุทันตาสุสูนคติ อตโขอปราเทวตาภควโตสติเกอิมังกทังอาภาสีเยเกจิ พุทธังสรนังคาตาเสนะเตคามิสันติอปายะภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปาริปุเรสันติติอตโขภควาวิกุอามันเตสิเยภุเยนะภิกเวทะทัสสุ จะโรกาธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหติตถาคตัง ทัศนายะภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกเวอเหสุงอติตามัทานังอนัตโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควตานังเอตาวรมาเยวะเทวตาสนิปติตาเหสุงเตยาธาปิมยหังเอตาระหิเยปิเตภิกเวภวิสันติอานาคาตามัทานังอนัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควตานังเอตาปะ ระมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยาธาปิมยหังเอตาระหิอาจิเกสามิภิกเวเวท เทวกายนังนามานิกิตายิสามิภิกเวเทวกายนังนามานิเทสิสามิภิกเวเทวกายนังนามานิตังสุนาทะ สุสาธุกังวนะสิกาโรธาภาเสสามิติ เอวัมพันเตติ โข เอวัมพันเตติโขเตภิกขุภวโตปัจจโสสุงภควาเอตถะโวจะ สิโลกะมานุกะ สิโรกะมานุกะ สามิยัตถภุมมาตทัสสิตาเยสิลาคิริขพรังปริตัตตาสมาหิตาปุตุสิหาวะหรินาโลมหังสาภิสัมพุทโนโอทาตามนะสาสุทาวิปัสสนะมานะวิลาปิญโยปัจจสเตยัตตวาวันเนกปิรวัตเวตโตอามันตยิสัทธาสวเกสัสเนลาเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโว เตจะอัตตปามะโกลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปัตตระหูญาณังอามนุสานะทัสนังอเปเกสดามะทะขุงสะสังอะทะสะตะเนงสะตังเอเก สะหะสะนังอามานุสานะ มะทะสุงอเปเกนันตมัตถกุงทิสาสัพพาพุทธาอาหุงตัจจะสัพพังอภิยยักวาวะกิตาวานักจักกุมาตโตมันตยิสัทธาสวเกสเนลาเต เทวกายาภิกตาเตวิชานาถาภิกโวเยโวหังกิตตยิสมิคิระหิอนุปปโสสัตตสหสาวายะขาภุมมากปิรวัตวาอิทิมันโตอิติมันโตวนะมันโตยสิโนโมธรรมนาภิกามุงผู้หนังสมติงวนัง ชะสหสาเหมะวตายะขานันตวันนิโนอิทิมันโตอิติมันโตวนะมันโตยสิโนโมธรรมนาภิกามุงผู้หนังสมติงวนัง สตากิราติสหสายักขานันตวันนิโน อิทิมันโตยติมันโตนะมันโตยสิโนโมธรรมนาภิกามุขุนังสมติงวนังอิเจเตโสภะสสหสายักขานันตวันนิโนทิมันโตยติมันโต วนะมันโตยสิโนโมธรรมนาภิกามุขุนังสมติงวนัง เวสมิตตาปัจจสัตตายักขานันตวันนิโนทิมันโตจิติมันโต วนะมันโตยสิโนโมธรรมนาภิกามุขุนังสมติงวนัง กุมพิโลราชหิโกเวปุระสานิเวสนังพิญโยนางสัตตสหสัง ยักขานังปะยิรูปาสติกุมพิโลราชหิโกโสภคสมิติงวนัง ปุริมะจะทิสังรัตถาทัตตรัตโทปัสสสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตปิตสะพะโวอินทนามาภราทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสิโนโมธรรมนาภิกามุขุนังสมติงวนัง ทักขินายจะทิสังราชาวิรุหโหตปัสสสติกุมพัฒนังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตปิตสะพะโวอินทนามาภรา อิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสิโนโมธรรมนาภิกามุขุนังสมติงวนังปัจฉิมจัตทิสังราชาวิรูปโขปัสสสตินาคนังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตปิตสะพะโวอินทนามามาภราทิมันโตชุติมันโต วนะมันโตยสิโนโมธรรมนาภิกามุขุนังสมติงวนังอุตตรจัตทิสังราชากุเวโลตัปปัสสาสติยัคขานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตสะพะโว อินทนามามาภราทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสิโนโมธรรมนาภิกามุขุนังสมติงวนัง ปุริมาทิสังทัตตรัตโททักขิเนนะวิรุหโกปชิเมนะวิรุปโขกุเวโลอุตตรังทิสังจัตตาโลเต มหาราชาสมันตาจตุโลติสาทะละมานังอัทสุวันเนกปิรวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวจติกาสัทธา มายากุเตถุเวเตถุวีภูจวิภุโตสหจาทโนกามะเซโทจะกินุมัถุเนมัถุจะปานาโทโอปามัญโยจะเทวสุโตจะปาจาริจิตตเสโนจะกันทโปนาโรราชาชโนสโพ อาคูปจักสิโขเจวะติมพโรสุยวัชสาเอเตจันเยจราชโนคันทัพพาสหราจุพิโมทามนาวิกมุกุนังสมติงวนังอาราคูนะพสานาคาเวสลาสหัตตชกากัมภรสตราอาคูปยคาสหยาติพิยามุนาทัตตรัตถาจะอาคูนาคายสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสหรัตติทิปาทิชาปกิวิสุทธจักขู เวหายะสาเตวนะมัชฌปัตตาจิตตราตุปันนังอิติเตสนามังอภยันตทานาคาราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกาสีพุทโธสหหาสนะหาหิวาจาหิอุปวะหายันตานาคาสุปันนาสรมะกังสุพุตตัง ทิตาวชิระหัตเทนะธรรม สมุทังอาสุราสิตาภัตโลวะสวะเซติทิมัน โตยะสิโนกาลกัญจามหาพิสมาอาสุราธานะเวขสาเวปะจิต จิสุจิติจะปะหาราโทนะมุจีสหสตัจจะภาริปุตตนังทเพเวโรจนามกาสันในหิตวาภาลิงเสนังลาหุปทามุปคมงธรรมโยธานิปัตตันติภิกุนังสมิติงมนัง อโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถากมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสาสะ ยะสะสาสหะเมตากรุณากายิกาอาคูเทวายสิโนทะเสเตสะถากายาสเพนันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสิโนโมธรรมนาภิกามุงผู้หนังสมติงวนัง เวทูจะเทวาสหรีจะอาสมาจะทุเวยะมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตตาสุยสุปนิสาเทวาสุยมาคูปุรกิตตา นักขัตตานิปุรกิตวาอาคูมันทวะระหากา วสุนังวัสโวเซโทโสป สักโกปะคะปุริทะโททะเสเตสถากายสเพนันตวนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวนะมันโตยสิโนโมธรรมนาภิกามุงกุณังสมติงวนัง อาตคูสาภูเทวาชระขะชระมัคขิสิขาริวะอริทักกาจโรชาจะอุมาบุพาริบาสิโน วารุณาสหธรรมาจะอาจุตาจะอาเนชกาเสเลยะลุจิลาอาคูอาคู วาสาวเนสิโนทะเสเตสถากายสเพนันตวนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวนะมันโตยสิโนโมธรรมนาภิกามุงกุณังสมติงวนัง สมนามหาสมนามานุสามานุสุตตมาขิทาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอาราคูหารโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายาสิโนทะเสเตสถากายาสเพนันตวานิโนทิมันโตชุติมันโต วันนามันโตยสิโนโมธรรมนาภิกามุงกุณังสมิติงวนังสุกาการุมหาอารุณาอาคูเวคณะสาสหโอทา ตะขยะหาบาโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหารคัจฉานิสกาจายทัสสิโนทันยังอาคาวชุนโนโยทิสา ภิวะสติทะเสเตสถากายาสเพนันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยสิโนโมธรรมนาภิกามุงกุณังสมติงวนัง เคมียาเตสิตายามาคาทกาจายทัสสิโนสพิตการามาเสสาโชตินามาจาสวานิมานารัติโนอาคูอัตคูปะนิมิตาทะเสเตสถากายาสเพนันตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยสิโนโมธรรมนาภิกามุงกุณังสมติงวนัง สะเทเตเทวนิกายาสเพนันตวันนิโนนามันวะเยนะอากันยุงเยจันเยสัทธิสาสหปาวุทธชาติวะคีรังโอคะเตนะ มะนาสวัง ทักเคโมคะตรังนาคังยันทวะอาสิตาติตัง สุภระหะมาวะมัตโตจะปุตตาอิทิมะโตสหสนังกุมโลติโสจะโสภคสมิติงวนังสัพพะ สหสะพระหะมะโรกานังมหาภระหะมาวิติทัตติอุปปันโนชุติมันโตภะ พิสมากายโยยสิโสทะเซทะอิสราอาคูปเจกวะสวัตติโนเตสัจจะมะชะมัตโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสิเตเทเวสัพพรามาเกมรเสนาภิ กามิปัสสะคานะหะสะมะทิยังเอทะคันนะหะทะพันธะลาเคนะพันธมัทุโว สมันตาปริวาเรทะมาโวมุจิทะโกจินัง อิจิตะถะมหาเสโนการะหะเสนังอาเปสยิปะนินาตาระมาหัจจะสลังกัตวานะเพระวังยะถาปวุสโกเมโคธนะยันโตทวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังพุทโธอัสยังวะเซตัจจสพัง อภิยยักวาวกิตาวานะจักขุมาตโตมันตยิสัตตาสาวเกสสเนลาเตมะละเสนาภิกันตาเตวิชาถาภิกโว เตจะอาตปามะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวิ วีตราเคหิปะกมุงเน สังโรมปิอิชยุงสัพเพวิชาตสังคามาพยาติตายทัสสิโนโมทันติสาภูเตหิสาว กาเตชะเนสุตาติ สิบห้า มงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิติมติเตโชชะสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตะปุญญาธิการัสสะ สัพพันตรายะนิวารณะ สามะทะสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสวติงสะมหาปุริสะ ลักขณานุภาเวนะอาสีตยานุพยัญชนะนุภาเวนะอนุตตรสะตะมังคารานุภาเวนะฉันพัฒนะรังสียานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะทัสสะปารมิตานุภาเวนะ ทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะ ทัสสะปรมัตถปารามิตานุภาเวนะ สีระสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะ อินทานุภาเวนะภารานุภาเวนะเยยะธัมมานุภาเวนะจตุราสีติสหสะธัมม ขันธานุภาเวนะนวโลกุตต ละธัมมานุภาเวนะอัฏฐคิกามะ คานุภาเวนะอัฏฐ สมาปฏิญานุภาเวนะฉัน ชระพิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะภาลญาณานุภาเวนะสัพพยุตตญาณานุภาเวนะ เมตตากรุณามุทิตาอุเปคานุภาเวนะสัพพะปาริตานุภาเวนะรัตนตยสาร นานุภาเวนะนุมหังสัพพะโร คะโสกุปัฏฐวะทุกขโทมะนัส สุ ปายาสาวินัสสันตุสัพพะอันตรายาปิวินัสสันตุสัพพะสังกัปปาตุงหังสมิชมตุ ติคายุตาตุมหังโหตุสตาวะสะชีเวนะสัง สมะคิโกโหตุสัพพทาอากาสะปพัตตวะนะภูมิคังคามะ หะสมุทาอารักขกาเทวตาสทาตุมเหอนุรักขันตุ ภวันตุสาพมังครังราขันตุสาปเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวันตุสาพมังครังราขันตุสาปเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวันตุสาพมังครังราขันตุสาปเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต นักขัตยขะภูตานังปาปะขหานิวารณาปริตสานุภาเวนะหัตตวาเตสังปัตเวนักขัตยขะภูตานังปาปะขานิวารณาปริตสานุภาเวนะ หัตตวาเตสังปัตเวนักขัตยขะภูตานังปาปะขานิวารณาปริตสานุภาเวนะหัตตวาเตสังปัตเว สิบหก ภัทเทกรัตตคาถา อาตีตังนา นะวาคะเมยะนัปปะภิ กังเขอานาคตัง บุคคลไม่ควรรำลึกถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งยังไม่มาถึง ยะทะตีตัมปะหินันตัง อัปปัตตัจจะอานาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่ มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนจะโยธัมมังตัทธะตัทธะวิปัสสติอาสังหิลัง อาสังกุปังตังวิธามะนุภารูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแงไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรม เนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจะมาตัปปังโกจัจยามรณังสุเว พึงความเพียรเสียในวันนี้แลใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังขรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะความเพียรกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอะโหระตะมะตันทิตังตังเวพะเทกะ รัตโตติสันโตอาจิขะ เตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งวันและกลางคืนนั่นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบเจ็ด อภิ ณหปัจจเวขณปาฐะ ชราธัมโมมหิชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาหิง อนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ หะเพหิเมปิเยหิมานา เปหินานาภโววินาภโว เราจะละเว้นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กามะทะโกมหิกามะทายาโทกามะโยนิกามะพันธุกามะปะสิสรโน เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกาลิสสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิ เราจะทำการใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอาเหหิอวิหังปัจจเวคิตปัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด